สวัสดีครับ ยามเย็นนะครับ กระบะเข้าใหม่นะครับ Smart Cab เกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้นะครับบอกก่อนเลยว่าเห็นหลายคนเรียกร้องมาถามหาเนาะกระบะตัวเกียร์ออโต้ปีเก่าๆแบบเอ้าหน้าแชมป์แบบที่บอกว่าเครื่องมันทนนะครับ มีไหมนะครับ วันนี้เอามาให้แล้วนะครับ กระบะทดแบบว่าถึกทนแบบนี้นะครับ เป็นกระบะ Smart Cab เกียร์ออโต้นะครับ นี่เลยนะครับคันนี้นะครับ ปี สิบสาม นะครับ วี เอ็น Turbo นะครับ คันนี้ สองจุดห้า ตัว E นะครับ Prerunner นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ใครหากระบะวีโก้นะครับ หน้าแชมป์แบบแบบนี้ ราคาอยู่แค่ไม่ถึง สามแสน บาท สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ราคาเบาๆ ครั้งก่อนมา สามแสน กับอีก ห้าหมื่นเก้าพัน ก็ขายไปแล้ว วันนี้ได้ในราคาที่แค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน กระบะวีโก้นะครับ รถสภาพเดิมๆเลยนะครับ คันนี้สภาพเดิมไม่มีชน ไม่มีจมน้ำ ไม่มีต่อต่อ เจ้าของเก่าดูแลรักษาอย่างดี เล่มมีให้ดู โอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าซื้อสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันหกร้อย นะ ผ่อนประมาณ หกพันหกร้อย นะ อันนี้คือแบบรวมประกงประกันอะไรให้แล้วนะครับ รวม ทุกอย่างให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าแบบไม่รวมอะไรจ่ายแยกนะ ก็จะอยู่ประมาณ หกพัน นะ ประมาณ หกพัน นะครับ แต่นี่คือรวมให้หมดเลยนะ จะได้แบบไม่ต้องมาแบบถึงหน้างานแล้วที่บวกเพิ่มอีกหรออะไรเงี้ย ไม่ต้องครับ อันนี้คือเคลียร์ให้เลยนะครับ รวมทุกอย่างให้แล้วนะครับ ที่เห็นว่าบางคนบอกค่างวดมันถูกกว่านี้ ใช่ครับ ถ้ามันไม่รวมประกันอ่ะ มันถูกกว่านี้นะครับ อันนี้ไปรวมประกันเผื่อไว้ให้ด้วยนะครับ รวมให้แล้วนะครับ ก็เลยค่างวดได้ประมาณนี้นะครับ อ่า เคลียร์นะ ถ้าไม่รวมอะไรก็อยู่ ห้าหกพัน แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ หน้าแชมป์เครื่องทนทน เครื่อง ดี โฟร์ ดี ด้วยนะครับ ใครหาอยู่นะ นี่เลย คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ Smart Cab เกียร์ออโต้นะครับ Smart Cab เกียร์ออโต้นะ หน้าแชมป์หล่อๆแบบนี้ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ ไฟหน้าเดี๋ยวขัดให้สภาพใหม่วิ่งเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ล้างสปาใดๆทั้งสิ้นนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเนาะ ตัดกับกรอบสีเทาดำเนาะ ก็นี่คือหน้าแชมป์นะครับ หน้าแชมป์นะครับ บางคนนะครับ หากระบะใช้งานแล้วงบเบาๆ ไม่มีมีไหมคุณเป้ นี่เลย วันนี้จัดให้แล้วนะครับ ก็รีบจองให้ทันนะ รีบจองให้ทันนะครับ ซื้อสดก็ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ทั่วประเทศไทยซื้อได้หมดนะ ผมบอกเลยว่าของแถมก็มีให้น้ำมันเต็มถังด้วยนะครับ คันนี้สำหรับคันนี้นะ อ่ะ ตัววีโก้นะครับ เอกลักษณ์เขาคือจมูกเขาจะมีในเรื่องของเป็นอย่างนี้ ตีโปร่งแบบนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครบๆนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครบๆแบบนี้ คิ้วซุ้มล้อต่างๆ ได้สภาพเดิมนะครับ แม็กขอบ สิบหก ยางเดี๋ยวปิดให้ใหม่ ยางอย่าเป้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางเป็นมิชลินนะ แต่ว่าอย่าเปลี่ยนให้ใหม่ ขอบ สิบหก ยางขนาด สองห้าทับเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ได้รถสวยๆแบบนี้สายลุยๆนะครับ เอาไปใช้งานได้นะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถบ้านนะ อ่า ไม่ใช่รถหน่วยงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่า โครงสร้างตรวจสอบให้หมดแล้วนะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ คันนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวตัวให้พร้อมนะครับ กระจกหน้าสภาพเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สวยเดิมเงางามนะครับ สวยเดิมเงางามนะครับ ฟิล์มนะครับติดมาให้ครบๆนะครับฟิล์มมาติดมาให้ครบๆแบบนี้แล้วนะครับมันจะข้ามมันจะเหยียบก็เป็นตัวสแตนเลสอย่างดีนะครับก็คุ้มเรียกว่าคุ้มเลยนะครับสีสันผิวรถสภาพเดิมนะครับเรียกว่าก็สีเดิมนะครับรถไม่มีกับสีแน่นอนนะครับตรงเล่มนะครับตรงเล่มตรงปีนะครับปีสิบสามจดใช้สิบห้านะครับ Hilux ตัว E VIGO CHAMP นะครับนี่คือรถที่นิยมที่สุดแล้วในปีสิบสามนะครับและดูนะแม็กไลเนอร์ยังดียังกริปอยู่เลยด้านท้ายเดิมๆไม่มีชนเห็นไหมครับ อ่าท้ายเดิมไม่มีชนนะครับสภาพสวยแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับส่วนตัวกันชะกันชนท้ายสภาพเดิมนะครับกันชนท้ายสภาพเดิมก็ไม่แตกไม่ร้าวเหมือนกันนะครับสภาพสวยพร้อมใช้นะครับสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับนี่คือตัว Smart Cab นะครับ Smart Cab นะตัวยกสูง Prerunner นะครับแล้วดูช่วงล่างนะถึกทนแบบนี้นะครับถึกทนนะครับท่อเดิมยางอะไหล่อยู่ครบลูกลูกหมากเดิมไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มนะครับซื้อกระเป้นะผมบอกเลยว่ากระบะนะครับซื้อกระเป้ถูกที่สุดคุ้มที่สุดนะครับเป็นช่างด้วยรับตรวจรถด้วยและเป็นผู้ชายนะผมก็ใช้รถอยู่แล้วนะครับดูแลรักษาบอกได้เลยว่าเป็นที่ปรึกษาได้เลยเรื่องรถมือสองนะครับรถอะไรก็ดูแลได้หมดนะครับอ่าแล้วก็ดูนะครับนี่เห็นไหมเฟรมซีต้องชัดแบบนี้นะครับ นี่ครับต้องชัดแบบนี้ทุกจุดเลยนะครับแบบนี้โอนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคิดดีคิดโคนที่เห็นนะครับเดี๋ยวร้านสปาออกให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อโครงสร้างดูเลยนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูมันมันแน่นนะค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับจริงๆไม่อยากแกะนะมัน เดี๋ยวขอบยางมันจะเสียนะครับมันแกะไม่ออกจริงมันแน่นนะครับ แต่บอกเลยว่าเดิมนะครับเดิมแน่นอนเบาะเป็นสีเบจแบบนี้นะครับเบาะสีเบจหัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่ครับเห็นไหมนี่ โลโก้อยู่ครบแบบนี้นะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ แล้วก็ ตัวถังบอดี้โครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับนี่เดิมๆนะครับใหม่ๆเงาๆแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับคุ้มๆเลยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับไม่อมซับความร้อนนะครับนี่หนาๆตึงๆแบบนี้นะครับ ปรับหมุนนี่ปรับมุมปรับเอปรับขึ้นลงเนี่ยได้เลยแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็สไลด์หน้าหลังได้นะครับสไลด์หน้าหลังได้นะ อ่าเกียร์ออโต้นะครับได้เกียร์ออโต้มาพร้อมกับเกียร์เบรกมือ manual นะครับ กุญแจเป็นคีย์ไขแบบนี้นะครับอ่านี่คือหน้าแชมป์นะครับโคตรนะครับ เครื่องโคตรทนนะครับบอกเลยกระจกไฟฟ้านะครับระบบออโต้อ่า security alarm มีให้นะครับป้องกันขโมยเนาะ กระจกก็เป็นไฟฟ้านะครับในส่วนนี้ลำโพงสี่ดอกรอบคันนะครับ แล้วก็จอแบบนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพนี้คุ้มมากๆนะครับ แอร์เย็นฉ่ำปรับระดับได้สี่ระดับนะครับอ่าแอร์เย็นฉ่ำนะ แล้วก็แอร์เนี่ยปรับได้นะคือเลือกทิศทางออกตรงหน้าหรือออกตรงเท้าได้ด้วยสอง channel นะครับโอเคคุ้มนะครับ อากาศก็จะภายนอกภายในได้นะครับแอร์เย็นฉ่ำแอร์แบ็กมีให้ครบด้วยนะครับรุ่นนี้ เอ บี เอส มีให้สองล้อนะครับ เอ บี เอส สองล้อนะครับ ที่วงที่วางมือถือวางแก้วน้ำมีให้ครบ ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์แบบ Sequential Shift นะครับนี่เกียร์ D เกียร์ ดี สี่ มีให้ครบนะครับ แล้วก็ ดี สาม มีให้เกียร์ low ลงเขามีครบเลย ก็นี่ครับบอกเลยรถคันนี้เป็นรถที่บอกเลยโคตรทนนะครับ ผมบอกเลยเครื่องถึกทนเอาใช้ในรถตู้ด้วยนะตอนนี้นะครับ ไมล์แค่ หนึ่งแสนโลนะครับไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันโลเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคันนี้สภาพสวยเดิมจริงงามๆเลยนะครับงามๆสภาพนางฟ้าจอ touch screen ด้วยเห็นไหมครับนี่จอ touch screen แบบนี้นะครับแผนที่ก็มีให้ครบนะครับ YouTube ก็ดูได้ เป็นจอ Android ติดตั้งมาให้แล้วคุ้มมากๆนะครับเดี๋ยวแถมน้ำมันเต็มถังให้บริการฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีไปรับให้ด้วยนะครับ ซื้อกับเป้คุ้มที่สุดนะใครอยากได้นะครับคันนี้บอกเลยว่าซื้อกับเป้คุ้มที่สุดแล้วนะครับสภาพสวยๆใหม่ๆกิ๊บๆนะครับ นี่ซีต่างๆ สภาพเดิมนะครับนี่ประตูเดิมไม่มีชนนะครับรถไม่มีพลิกคว่ำหัวนงหัวน็อตต่างๆ เดิมหมดเลยนะครับ คันนี้อ่ะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับราคานี้ผมบอกเลยว่ารีบคว้าให้ไวนะครับ รีบจองให้ทันเลย ไม่งั้นพลาดแน่นอน เครื่องเดิมสภาพดีนะครับ ตัวเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ ตัวเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ คันนี้นะย้ำอีกทีนะครับ ตัวเครื่อง ดี โฟร์ ดี เครื่องโคตรทน เครื่อง สองพันห้าร้อยซีซี นะครับ แล้วก็ของลงเหลวนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่สีดำเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวของเหลวจัดการให้นะครับ ไม่ต้องห่วงแบตเตอรี่แบตเตอรี่เดี๋ยวเป้ดูแลให้หมดเลยนะครับ นี่กองโซล่าบอกเลยว่าอันนี้นะครับรถสภาพยังเดิมๆนิ่งๆเลยนะครับ รถเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับอ่าใช้งานได้ยาวๆนะครับนี่สติ๊กเกอร์มกอยู่ครบนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ แล้วก็นี่ครับเห็นไหม November ปี สิบสาม นะครับ แก้มต่างสภาพเดิมนะครับ คันนี้นะครับ ไฟเนี่ยก็คือปกติเนาะก็มีเปลี่ยนอะไรบ้างปกตินะครับนี่เห็นไหมราคาหน้าเดิมนะ แอล อาร์ แอล อาร์ อยู่ครบเห็นไหมครับ อ่า แอล อาร์ อยู่ครบคันหน้าเดิมนะครับ ตาปั๊ม ศูนย์ห้าหนึ่งหกสาม ก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ กรองอากาศนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติทำงานปกตินะครับ คันนี้ใครได้ไปบอกเลยคุ้มนะครับ คุ้มนะครับ เอ บี เอส สองล้อนะครับ เซ็นเซอร์กรองอะไรก็มีให้ครบทุกอย่าง รถใช้งานได้ปกตินะครับ ราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ หัวนงหัวน็อตเดิม แก้มเดิม สภาพเดิมแบบนี้เลย ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ตัว Smart Cab เกียร์ออโต้หน้าแชมป์คันนี้ ปี สามจุดสิบห้า ราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ หกพันหกร้อย นะครับ รวมให้ทุกอย่างแล้ว คันนี้สนใจติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดแปดเก้า สี่แปดสี่แปด วีโก้แชมป์หล่อๆแบบนี้รอท่านอยู่นะครับ ย้ำว่ามีคันเดียวนะครับ มาไวไปไวรีบจองให้ทันนะครับ รีบจองให้ทันเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าเอารถไปใช้งานกันก่อนปีใหม่คุ้มๆแบบนี้มีของแถมให้เพียบเลยอยากรู้เป็นอะไรรีบติดต่อมานะครับ